สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าคลิปนี้สำหรับคนดวงดีเท่านั้นนะคะ ถ้าใครเข้ามานะคะ แวะมาดูพลังงานของไพ่ชุดนี้จะเป็นพลังงานของคุณในทันทีนะคะ ก่อนอื่นบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด สิบ ใบนะทุกคนนะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ มาดูก่อนเลยค่ะไพ่ใบแรกอยากบอกอะไรนะคะ ทุกคน ไพ่ใบแรกว้าวขึ้นไพ่ราชินีเหรียญนะคะ คุณจะมีเรื่องข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะไพ่ราชินีเหรียญพี่หมอเห็นพลังงานแบบ เหมือนการได้ใช้จ่ายเงิน เหมือนคุณได้เดินทางได้พักผ่อนนะ สิ่งที่อะไรที่คุณอยากทำคุณจะได้ทำนะ แล้วก็การเงินยื่นเรื่องธุรกรรมหรือคุณรอเงินก้อน เงินก้อนใหญ่นะคะ คุณจะได้รับนะ The Star นะคะ เป็นไพ่แห่งความหวัง แปลว่าคุณคาดหวังเงินก้อนหนึ่ง คุณอาจจะทำอะไรบางอย่าง อยากจะไปเที่ยว อยากจะพักผ่อน หรืออยากจะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ในแบบของคุณ คุณจะได้ทำนะคะ เพราะพี่หมอเห็นพลังงานว่าคุณจะได้เงินก้อน หรือพลังงานใบนี้ หมายความว่าสำหรับคนที่อยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้ด้วยนะ ว้าว ขึ้นไพ่อัศวิน of Swords นะคะ อัศวินนะคะ เป็นไพ่อัศวินแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่าคุณจะได้เงินที่คุณแก้ไขปัญหาตั้งใจไว้ คุณจะฝ่าฟันคุณจะผ่านไปได้ อะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้คุณจะสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเกี่ยวเรื่องความรักรู้สึกพลังงานเหมือนมีคนอุปถัมภ์คนช่วยเกื้อหนุนคุณเกี่ยวเรื่องการเงินด้วย เออ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาจะ support คุณสำหรับคนมีแฟนแล้ว คนรัก support คุณเรื่องการเงินนะเอออ่ะมาดูกันเห็นไหม ขึ้นไพ่บ้านด้วยสำหรับบางคนนะ อาจจะมีการแบบ อยากซื้อบ้าน อยากซื้อที่ไพ่สี่ไม้เท้าเห็นปะเป็นไพ่สี่เสาเป็นบ้าน เหมือนวางแผนอยากซื้อที่ซื้อบ้าน บางคนก็อยาก renovate ทำบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสได้จะได้เงินมาแล้วก็เหมือนได้แฟนคอย support ดูแลด้วยนะ จะเป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ดูจากพลังงานของไพ่นะ ว่ามีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ แล้วก็ คุณจะวางแผนเรื่องการใช้จ่ายเงินหรือคุณจะทำอะไรก็แล้ว แต่พี่หมอเห็นพลังงานหลายอย่างเลยอะคือบ้านก็อยากทำเที่ยวก็อยากไปเที่ยว แต่ดูแล้ว เหมือนคุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน แต่ถามว่าคุณจะได้ทำในทุกสิ่งไหม คุณจะได้ทำอยู่แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่าง เพราะดูแฟนคุณก็ support คุณนะ เนาะ ต้องเลือกสักทางหนึ่งก่อนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สำหรับคนทำงานนะไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่หก เรื่องการงานเนี่ยถือว่าทำกำไรได้เลยทีเดียวใบนี้เนาะ กำไรเห็นกำไรค้าขายนี่เห็นเงินเลยนะคะ พี่หมอเห็นพลังงานของการวางแผนเรื่องการทำกำไรด้วย มีการเงินเข้ามาทั้งแบบการงานของคุณ แล้วก็มีการเงินเข้ามาทั้งแบบคนอุปถัมภ์คน support หรือไม่ว่าจะเป็นคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะช่วยคือ เห็นจากพลังงานหลาย ๆ อย่างคือคุณมีเงินเข้ามาหลายทางมาก แล้วเป้าหมายของคุณก็เยอะมาก เป็นเป้าหมายที่ใหญ่นะ ซื้อของก็ชิ้นใหญ่ ไปเที่ยวก็อยากไปเที่ยวที่มันแบบนะ ถูกตาต้องใจที่มันหวือหวาหน่อย คุณวางแผนไว้ ครั้งหนึ่งอยากจะไปสักครั้งในชีวิตคืออยากจะไปมีการวางแผนนะ อยากไปเที่ยวด้วย แล้วก็อยากทำบ้านด้วยนะ แต่มันขึ้นไพ่ Eight of the World ความสำเร็จนะ อ่า ความสำเร็จไพ่ใบนี้คุณจะทำสำเร็จอย่างที่คุณวางแผนและตั้งใจไว้ ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานถึงโชคลาภด้วยนะ แล้วมันมาติดตกกับไพ่สี่ไม้เท้าพี่หมอก็ เห็นพลังงานว่าที่อยู่อาศัยของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณให้โชคนะ ที่บ้านเลขที่บ้านเนี้ย คุณจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้ The Tower พลังงานของไพ่บอกใจเย็นอย่าใจร้อน เออไพ่ Tower ขึ้นมาแปลว่า คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าใจร้อน ถ้าคุณทำด้วยความใจเย็นคุณจะสำเร็จนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่าง อย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อนแบบอันนี้ก็อยากทำอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำทำทีละอย่าง คุณจะสำเร็จในทุกเรื่องแหละ บ้านคุณจะได้ทำใช้จ่ายเงินอยากไปเที่ยวคุณจะได้ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็คุณจะลงทุนทำอะไรคุณจะได้ทำแล้วก็เห็นกำไรด้วยทำได้ดีนะครับตอนนี้พี่หมออยากจะบอกว่าทำบ้านทำบ้านไปก่อนให้เสร็จนะครับ อย่าไปเที่ยวเดี๋ยวให้บ้านเรียบร้อยแล้วเอาวางแผนไปเที่ยว หรือคุณจะไปเที่ยวก่อนก็ได้เออเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบร้อน ถ้าใจร้อนจะกลายเป็นว่าทั้งสามอย่างเนี่ย ที่เราวางแผนไว้มันจะไม่โอเค มันจะไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเนาะไหนจะต้องมาบริหารดูแลเรื่องงานหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำด้วยนะ อ่างานนี้ก็ต้องดูแลเหมือนกันนะ เพราะว่างานธุรกิจที่คุณทำอยู่ หรืองานที่คุณทำประจำอยู่ทำเงินให้คุณอยู่นะคะ คุณก็ต้องดูแล มาดูใบที่นี่ใบนี้ คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ด้วยนะ บางคนทำงานอยู่หนึ่งงาน เหมือนมีการขยับขยาย เออ มีไพ่คิงอัศวินนะคะ ไม้เท้าก็แปลว่าการเริ่มต้นหรือใบนี้หมายถึงธุรกิจการงานก็ได้นะ พี่หมอเห็นมีการขยับขยายอยากทำอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน หรือมีงานอยู่แล้วตรงนี้รายได้โอเคอยู่แล้ว แต่อยากทำเพิ่มอยากมีรายได้เพิ่มเพราะเป้าหมายเราเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูผลสุดท้ายใบที่สิบก่อนไพ่อยากบอกอะไร ว้าวไพ่บอกถ้วยนะ ไพ่บอกสี่ถ้วย ถึงคุณจะเหนื่อยไพ่ใบนี้ดูเหนื่อย แต่เขาบอกว่าถึงคุณจะเหนื่อยแค่ไหน แต่ผลสุดท้ายแล้วคุณไปถึงเป้าหมายนะคะ ก็ยอมทนเหนื่อยหน่อย แต่เป้าหมายรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน จะมีอุปสรรคแค่ไหน แต่คุณจะผ่านไปได้ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่คุณวางแผนไว้เนาะ แต่พี่หมออยากแนะนำอีกอย่างพลังงานของไพ่ว่าค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบหรืออย่าร้อนนะคะ และจะสำเร็จนะ โอเค ถ้าใครผ่านมาเห็นพลังงานนี้รู้สึกว่ารักและชอบพลังงานนี้นะคะ ก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ